มาเลยจ้า ไทรันโนซอรัสเล็ก Gen 2 โอ้โห นี่ก็คือเจ้า T-Rex Gen 2 อย่างนั้นล่ะ มาเลยอีริเตเตอร์ร่างจัดเต็ม โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้นี่บนหัวนี่อย่างกับ Chainsaw Man Legendary ขั้น 3 ได้เป็น เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 45 กันแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้เราก็ได้เวลาในการฟักเจ้าไทรันโนซอรัสเล็ก Gen 2 เป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนร่างเจ้าอิริเตเตอร์ไฮบริดพันธุ์สัตว์น้ำของเราให้กลายเป็นร่างสุดยอดกันด้วย มีเจ้า raptor เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้เราจะได้พวกไดโนเสาร์ตัวใหม่กันหรือเปล่านะ ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ฟักไดโนเสาร์เข้าต่อสู้ในวันนี้กันด้วย มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะนี่เรียกเจ้าเวโรซิเลปเตอร์ Gen 1เปลี่ยนเป็นร่างสุดท้ายกันแล้วนะ ออกมาเลยจ้า เวโรซิเลปเตอร์ร่างสุดยอด โอ้โห เจ้า raptor ร่างสุดยอดหนามเต็มตัวไปหมด แล้วก็บนหัวนี่เหมือนจะมีเฮ้ยหงอนอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะโอ้ยท่าทางจะโหดน่าดู มากินอาหารไปเลยเพื่อน โอ้โหกินแบบโคตรเปลืองครับผม เอ้ยแต่ว่าเลเวล 40 เรียบร้อย ตอนนี้เจ้า raptor ของเราก็ช่วยในการต่อสู้กันได้แล้วนะ มีเลือดตั้ง 800 โจมตี 306 จากนั้นก็เตรียมที่จะใช้ไฮบริดกับเจ้า T-Rex ได้ ตัวต่อไปก็เจ้านี่เลยนะดิปโรเตเตอร์ออกมาเลยจ้าโอ้โหหัวมันเลื่อยอีริเตเตอร์ร่างจัดเต็ม โอ้โห โอ้โหโหดสุดๆ เฮ้ย ตอนนี้นี่บนหัวนี่ อย่างกับ Chainsaw Man นี่ร่างแรกนะครับผม เขายังไม่ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ร่างสุดท้าย โอ้โห เขาเบลเลอร์เทอร์เลยนะ กินอาหารไปเยอะๆ โอ้โห ตอนนี้เลือดนี่ 1,691 โจมตี 584 เลยนะใช้อาหารไปเยอะ เดี๋ยวต้องเก็บเพิ่ม จะบอกว่าเราสามารถทำการไฮบริดแบบพิเศษได้ด้วยนะอุ้ยใช้เวลา 4 ชั่วโมง จะได้เป็นเจ้าดิปโรซูคัส เรียกได้ว่าเป็นการซูเปอร์ไฮบริด เป็นการไฮบริดที่ยิ่งกว่าเดิม มีครบเรียบร้อยแล้วนะ แต่ขอใช้ตัวนี้ต่อสู้ไปก่อน ได้เวลาดูเจ้า T-Rex Gen 2 กันแล้วนะ มาเลยจ้า ไทรันโนซอรัสเล็ก Gen 2 โอ้โห นี่ก็คือเจ้า T-Rex Gen 2 อย่างนั้นเหรอเท่เอาเรื่องนะเนี่ยสายตาที่บ้องแบวสีสันของลำตัวก็ค่อนข้างแปลกตากันนิดหนึ่งอุ้ยมีแบบว่า2สีเลยนะเจ้านี่ชอบล่าสัตว์ในทะเลทรายที่เต็มไปด้วยหินผิวก็เลยเป็นลักษณะนี้ไม่เคยมีใครสังเกตว่าเจ้า T-Rex Gen 2 มีฟันหักนี่เป็นเพราะการเคลือบฟันที่หนาแน่นผิดปกติของมันเขี้ยวของมันนี่จะหนากว่าตัวปกติใช่ไหมเจ้าตัวนี้สามารถไฮบริดกับเจ้าไดโนเสาร์แผงคอที่เป็น Gen 2 จะได้เป็นไทแรนโนรับอะไรวะเนี่ย กินอาหารหน่อยสิการกินอาหารของมันโอ้โหดุดันมากปากโคตรกว้างครับผมปั๊บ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 มีเลือดที่518โจมตี162โอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ยอุ้ยอีกตัวหนึ่งก็จะออกมาได้แล้วนะเจ้าตัวขนขนนี่เรียกเจ้านี่มาก่อนเจ้าหัวแข็งเรากำลังทยอย เรียกพวกไดโนเสาร์ระดับแรที่เราปลดล็อกมาแล้วนำมารวมร่างให้กลายเป็นร่างสี่แบบเยอะๆได้เวลาในการนี่ใช้ตั๋วไดโนเสาร์เดี๋ยวให้ดูตั๋วทองตอนนี้มีโอกาสได้เจ้าจระเข้ 1% เฮ้ยโอ้ เนื้อเยอะแล้วก็DNA นะครับผม 2,000 เห็นมีน้องบอกว่าให้เราทำการกดบวกตรงนี้แล้วก็มากดที่ 1,600 หรืออะไรแบบนี้จะประหยัด JW ไปได้เยอะสำหรับครั้งนี้โอ้โหมีโอกาสได้เจ้าโมซาซอรัสแล้วก็แพ็กการ์ดนี้ Legendary ขั้น 3 แม่เจ้ากิ้งก่าน้ำปากกว้างจัดไปเลยละกันนะ 1,600 ครับผมใกล้จะแบบว่าเปิดกล่องของขวัญได้เฮ้ยดีนะเนี่ยรอไปก่อนเดี๋ยวเรามาทำการฟักเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่เพิ่มเติมนี่ตัวที่เราจะต้องฟักตอนนี้ เจ้านี่เลยละกันนะยูไทแลนัสใช้เวลาประมาณ7วันแนะนำสมาชิกใหม่นิดหนึ่งตอนนี้ก็มีเจ้าสัตว์ป่าเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งนะอีรัสโมเทเรียมนี่ตัวนี้นะครับผมที่เป็นเจ้าแรดนอใหญ่เขาเดี่ยวร่างไฮบริดของมันสามารถไฮบริดกับเจ้าแมงมอสได้ครับผมจะกลายเป็นเจ้าแมมมอสเทเรียมโอ้โหแมงมอสผสมแรดโอ้ยหน้าตาก็ไม่ต่างจากแรดปัจจุบันมากปั๊บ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 เลือด200สายเลือดเยอะเจ้าตัวนี้หมายถึงสัตว์ร้ายแผ่นบางหรือรู้จักกันในชื่อแรดยักษ์แห่งไซบีเรียเจ้าตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีขนาดพอๆกับเจ้าแมงมอสเลยหรือเปล่านะอิรัสโมเทเรียมใช้เขาของมันในหลายหน้าที่ทั้งการดึงดูดคู่ครองหาอาหารและก็ขุดหาน้ำร่างจัดเต็มนี่มีขนหนาเป็นฉนวนป้องกันในอากาศที่เย็นตอนนี้ก็มีกิจกรรมที่บอกเลยว่าน่าสนใจสุดๆเพราะว่าจะเป็นพวกบรรดาสัตว์ไฮบริดทั้งหลายนี่อย่างเช่นแพ็คแรกก็จะเป็นพวกแม่ basic basic แบบนี้นะต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นแย่งชิงอันดับหาการ์ดสุดเทพกันให้ได้นี่ต่อไปก็จะเป็นแพ็คนี้แล้วก็แพ็คนี้สัตว์ไฮบริดก็จะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆตอนนี้พี่อยู่ใน แม่จำพวกแพ็คนี้อุ้ยเป็นแบบว่า Legendary Hybrid ต้องห้ามตกอันดับนะ ถ้าเป็นอันดับหนึ่งจะได้เจ้าตัวนี้เลย เหมือนจะเป็นสไปโนผสมกับเจ้าหัวหงอน ว่าแล้วก็วิอันดับจะตก เฮ้ย เข้าไปสู้กันเวโรซิเลปเตอร์ นี่ตัวน้ำ แล้วก็ตัวพืช ลุย โอ้โห พอไหวอยู่ ทีมพอๆกับเราเลยนะ โอ้โห เจอไอ้3ตัวป่วน ขอรีบโจมตีมันก่อน เฮ้ย bro เฮือ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวน้ำเหลืออยู่2ตัว2พลัง เปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวน้ำครับผม มา เหลือพลังอยู่1ยังไม่จู่โจม เราก็จะเปลี่ยนเป็นเจ้า นี่ตัวน้ำมานะครับผม แล้วก็ขอชาร์จไป ต้องสู้กับเจ้าปากกว้างตัวนี้ โจมตี300เกือบ400โคตรแรงเลยนะ เฮ้ย ยังไม่จู่โจม งั้นคราวนี้เราก็ ป้องกัน2ชาร์จ2นี่มันป้องกัน1แล้วก็มีพลังอยู่4ครับผมเฮ้ยโจมตีมา3ครับผมเหลือพลังอยู่1โอเคแบบนี้นี่ได้เวลาการกำจัดปั๊บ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 ชาร์จ2จัดการบุ้งเรียบร้อยนี่เจอเจ้าพวกนี้โจมตีโคตรเบามันแพ้ทางสัตว์น้ำนะครับผมมีพลังอยู่5โอ้เปลี่ยนตัวครับผมเอาเจ้าตัวกินพืชมาแบบนี้เดี๋ยวเราคงต้องเปลี่ยนเป็นเจ้ากินเนื้อจัดเต็มพลังไปนิดหนึ่งนะนี่โจมตีแบบแรงๆครับผมกัดเข้าไปเจ้าแรปเตอร์ เฮ้ยเหลือแต่เจ้าพวกนี้แล้วเพื่อน <laughs> โอ้โหพลัง6โจมตีมา3ครับผมเหลืออยู่3พลัง ตอนนี้นี่ค่อนข้างจะสู้ยากลำบากนะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวพืชครับผมขอชาร์จพลังกันหน่อยสิมีพลังอยู่6โจมตีมา5ครับผมเหลือพลัง1โอ้ยยังไง ตอนนี้นี่เดี๋ยวต้องโจมตีสัก2นี่ชาร์จพลังเยอะๆดูสิป้องกัน3ละกันนั่นแหละจัดการไปอีก1ตัวตัวสุดท้ายแล้วเพื่อนอุ้ยไม่จู่โจม งั้นก็ขอลาก่อนละกันจัดไป ไอ้เคของเรา ว้าเขาไปกัด ไอ้ป่วนเดี๋ยวเราจะได้พวก3ตัวนี้มาใช้ด้วยนะเอาละเก็บถ้วยครับผมเลื่อนอันดับขึ้นโอ้โห เกือบจะตกจาก 5% กันแล้วหมุนสปินได้เป็นโอ้โหได้เงินกิจกรรม VIP นะครับผมได้เป็นพวกโอ้ Legendary ทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะได้ลองใช้สัตว์ป่าตัวใหม่นะครับผมแล้วก็สุดท้ายใช้เป็นตัวนี้ลุยมานะจ้า โอ้โห โจมตีโคตรเบาเฮ้ย และตัวเดียวกับเราเลยนะเปลี่ยนตัวผมเอาเจ้าตัวไฟมาสู้เฮ้ยยังไงโจมตีหนึ่งว้าวกัด เฮ้ยเจ้าแรดมาก่อน โอเคชาร์จสองเปลี่ยนมาเป็นโอ้โหเจ้ากวางแถมโจมตีหนึ่ง อุ้ยแรงอยู่เพื่อนเปลี่ยนมาเป็นตัวไฟ แล้วก็ขอกำจัดมันปั๊บปั๊บปราบชาร์จหนึ่งนั่นแหละจัดการหางสะบัดเหือมาแล้วจ้าเจ้าแรด พลัง3โจมตีมา3ครับผมเหลือพลัง0เฮือโอ้โหตายอนาถตอนนี้ก็โจมตี2ชาร์จ3นั่นแหละเขาควิดเอ้ย เรียบร้อยมีพลัง4โจมตีเท่าไหร่เอ่ยเอ้ายังไม่จู่โจมมาชาร์จเยอะๆเดี๋ยวดูท่าไม้ตายเจ้าแรดพลัง5ครับผม ดูสิ โจมตีมา5โอ้โหโอ้โหโอ้โหสะบัด3ทีเรียนตัวกันหน่อยสิ อิรัสโมเทเรียมจัดไป เจ้าแรดเขาใหญ่ ว้า เจอท่านี้หน่อย นี่ชนโอ้โห ควิดกระเด็นเป็นไงโอ้ยยังยืนสองขาได้อีกนะเปิดซองการ์ดหาตัว Legendary ได้เป็น ว้าวเทอราโนดอน ได้มา ค่อนข้างหลายตัวแล้วนะเดี๋ยวเราต้องรีบเปลี่ยนร่างพวกนกกันบ้างแทบไม่มีใช้งานกันเลยเราจะทำการลองใช้ไดโนเสาร์ตัวใหม่ต่อสู้กันนิดหนึ่งก็จะมีเจ้าไทรันโนซอรัสเล็ก Gen 2ใช่ไหมตัวนี้ตามด้วยตัวนกลุยโอ้โหเจออะไรวะเนี่ยชาร์จก่อนเลยนะแม่รู้สึกว่าเราจะได้เปรียบเจ้าคอมปี้3ตัวนี้เปลี่ยนตัวครับผมอุ้ยเอาเจ้าตัวโจมตีแรงมาเพื่อนแล้วก็โจมตีมา1เอาละโอ้โหเริ่มมาเอาก่อนเลยงั้นตอนนี้ พอจะสังหารมันได้ไหมนะไป เอาไม่ตายครับผมไทรันโนซอรัสกัดเข้าไป680มันต้องโจมตีเรา2โจมตี2ครับผม เฮ้ยกัดว้าวขยี้เอือ T-Rex Gen 2ไม่รอด เจ้าตัวน้ำมาละเพื่อนแล้วก็โจมตีไปชาร์จ2ครับผม รีบสังหารสะบัดหางหนามใส่โอ้โหหางหนามปะทะหางหนามอุ้ยสล็อตยักษ์มีพลังตั้ง3แน่โจมตีแรงเอาเรื่องโจมตีหรือเปล่ายังไม่จู่โจมครับผมเปลี่ยนมาเป็นเจ้านกก่อน จากนั้นก็ชาร์จ4ป้องกัน1นี่ป้องกัน2โอเคพลัง5ครับผมโจมตีมา5ว้าวข่วนเข้าไปเฮือ มาแล้วคราวนี้ชาร์จพลังมาเต็มโจมตีแรงๆครับผม3นี่ชาร์จแล้วก็ป้องกัน2เฮ้ยโอ้ยสะบัดหาง โจมตี93โจมตีเบามากเลยนะแต่ว่ามีหลายชีวิตโจมตีมา4ครับผม ว้าว โดนมาก่อนโอเคคราวนี้ก็โจมตี1 นี่ชาร์จแล้วก็ป้องกันไปเรื่อยๆปั๊บปั๊บปั๊บค่อยๆสังหาร น่าจะต้องชาร์จแน่เลยนะคราวนี้อุ้ยชาร์จเสียผมแม่ชัวร์โจมตีหนึ่งแล้วก็คราวนี้เราต้องป้องกันค่อนข้างจะเยอะปั๊บปั๊บ เอ้าหูยป้องกันหนึ่งเฮ้ยดักทางครับผม โอ้โห ชาร์จมา7สู้ยากเหลือเกินเจ้านี่ อู้โจมตีมา6เหลือพลังหนึ่ง มาไม่ตาย <laughs> ติดบล็อกโจมตี2แล้วก็ป้องกัน2จัดไปบรุ่ง ดูสิพลัง5ครับผมโจมตีมา5โอ้ยตายหรือเปล่า เกือบตายเฮ้ยเลือด20มาจัดเต็ม อุ้ยหลายชีวิตนี่บอกเลยว่าสู้ยาก แม่ถ้าพี่ได้มานะบอกเลยว่าชาร์จกระจุยหมุนสปินดูสิเราจะได้อะไรเอ่ยได้เป็น แต้ม JW ได้เวลาในการเปิดหาไดโนเสาร์ตัวใหม่จากแต้ม JW แล้วนะสำหรับบางตัวที่ราคาพิเศษนี่จะเป็นตัวที่น่าจะหายากมากอย่างเช่นตัวนี้ไม่มีให้เปิดในราคา 10,000 ดูซิว่าใน 10,000 นี้เราจะได้ตัวอะไรกันบ้างเปิดซองการ์ด Legendary ขั้น 3 ได้เป็น ว้าวนี่มันเฮ้ยไอตัวปากกว้างที่เรากำลังพูดถึงนี่หว่าแม่ตัวนี้ชื่ออะไรนะมัสโตดอนหรืออะไรก็ไม่รู้นะใครที่มีข้อมูลของเจ้าตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกพี่กันได้โอ้โห น่าใช้จริงๆเอาละแล้วก็เก็บแต้ม JW โอ้โห 4,788 พลังโจมตีนี่ ไม่ได้เยอะมากใช่ไหมแต่เน้นเลือดที่ค่อนข้างเยอะเหมือนเจ้าจระเข้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะรีบฟักเจ้าตัวนี้ให้ได้เห็นแต่สำหรับในคราวหน้านะครับผมเราจะให้เห็นเจ้าตัวนี้ไรโทแนกใช่ไหมเดี๋ยวจะได้เห็นเจ้าตัวนี้กันแล้วนะใครที่อยากจะเห็นเจ้าไดโนเสาร์มีขนตัวนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบทำตอนหน้าออกมาไวๆกันด้วยนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ